สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Motor Master วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Honda City สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ซีดานที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ เพื่อให้ตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ในยุคปัจจุบัน เริ่มจากการออกแบบภายนอก Honda City สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับกระจังหน้าที่ได้รับการปรับปรุงใหม่เป็นแบบแนวนอน ซึ่งช่วยเพิ่มความทันสมัยและความสปอร์ตให้กับตัวรถ นอกจากนี้กันชนหน้าหลังยังได้รับการออกแบบใหม่เพื่อเสริมความโฉบเฉี่ยวและสไตล์ที่โดดเด่น ภายในห้องโดยสาร Honda City สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับธีมสีใหม่คือสีดำและขาว แทนที่สีเบจและดำในรุ่นก่อนหน้า นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone ที่ช่วยให้ผู้โดยสารสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามความต้องการของแต่ละคน อีกทั้งยังมีการเปลี่ยนเบรกมือแบบดั้งเดิมเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันออโต้โฮเพื่อความสะดวกสบายในการขับขี่ ในด้านสมรรถนะ Honda City สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร i-VTEC ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบเก้า แรงม้า และแรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที และระบบขับเคลื่อนล้อหน้าอัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งยังคงความคุ้มค่าและประหยัดเชื้อเพลิง สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย Honda City สองพันยี่สิบห้า มีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ แปดแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถยนต์ซีดานที่มาพร้อมกับฟีเจอร์และสมรรถนะที่ครบครัน นอกจากนี้ Honda City สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ความปลอดภัยที่ทันสมัย เช่นระบบเบรกมือไฟฟ้าและระบบออโต้เบรกโฮถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งกล้องมองหลังแบบหลายมุมมองระบบ Honda Lane Watch และระบบบล็อกอัตโนมัติเมื่อกุญแจอยู่ห่างจากตัวรถ เพื่อให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารมั่นใจในความปลอดภัยตลอดการเดินทาง ในส่วนของเทคโนโลยีและความสะดวกสบาย Honda City สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงพอร์ต ยู เอส บี Type C สำหรับผู้โดยสารด้านหลังเพื่อให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นและสนุกสนาน สรุปแล้ว Honda City สองพันยี่สิบห้า เป็นรถยนต์ซีดานที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านการออกแบบที่ทันสมัย สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและฟีเจอร์ความปลอดภัยที่ครบครัน หากคุณกำลังมองหารถยนต์ที่คุ้มค่าและเชื่อถือได้ Honda City สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Motor Master ของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ